เอาอันนี้ให้ยาว
แค่นี้เองนะคะคุณยายแต่หนูทำไม่ได้ เฮ้ย
นะ
ร้องไห้
เอาข้างโคนข้างโคนจะไว้เป็นห้า สอดนะ ตอนนี้เราก็เอานี้ใส่ เนี่ยแล้วเราก็แต่งเนี่ย ผักตบชวามีประโยชน์เยอะลูกทำจานก็ได้ทำกระแทกก็ได้ ทำกระดาษซ่าก็ได้ผักตบ
นี่
เดี๋ยว
กินไหมปลากระเป้าไหน
แต่ง